สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง มาเจอกับครูอิ๋วในวิชารักการอ่านนะคะ ครูเคยบอกแล้วค่ะว่าการอ่านเป็นประตูสู่โลกการเรียนรู้ ประตูสู่โลกจินตนาการของเด็กๆนะคะ วันนี้เด็กๆต้องเรียนรู้พยัญชนะแล้วนะคะ เพื่อนำไปสู่การพูดที่ชัดเจน การออกเสียงอักขระที่ชัดเจน เด็กๆของครูอิ๋วเนี่ยยังพูดไม่ชัด ยังออกเสียงไม่ชัดเจน ไม่เป็นไรค่ะ เราฝึกฝนได้ เด็กๆฝึกฝนอยู่ที่บ้านได้นะคะ โดยฟังคลิปของครูอิ๋วนะคะ ออกเสียงตาม พูดซ้ำๆย้ำๆออกเสียงบ่อยๆ เด็กๆของครูอิ๋วก็ออกเสียงได้ชัดเจนค่ะ วันนี้นะคะท่านผู้ปกครองคะครูอิ๋วหยิบยกหนังสือดีๆเล่มนี้เลยที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ อ่านให้แม่ฟัง เล่มนี้เล่มเดิมของเราเลยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ มีพยัญชนะด้วยนะคะ คลิปที่แล้วครูสอนพยัญชนะไปแล้วใช่ไหมคะลูก วันนี้เรามาต่อกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆคะเปิดไปพร้อมครูเลยนะคะ หน้าที่สี่ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกัน เรามาออกเสียงให้ชัดเจนพร้อมๆกันนะคะ ลูก ฝึกฝนบ่อยๆ ย้ำๆซ้ำๆ แล้วลูกๆครูอิ๋วก็จะเก่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันค่ะ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ทอมนโท อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเนน อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอพึ่ง อ่านว่าผอ ค่ะเด็กๆคะหน้าที่สี่ก็จบไปแล้วนะคะ วันนี้ครูอิ๋วสั่งงานให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอเป็นคลิปเสียงเห็นหน้าด้วยนะคะ ออกเสียงชัดๆปากกว้างๆเลย พยัญชนะห้าตัวค่ะห้าตัวตัวอะไรก็ได้ เรียงมาก็ได้ค่ะ พยัญชนะห้าตัวนะคะ อัดคลิปเสร็จแล้วส่งมาในกลุ่มไลน์ให้ครูชื่นชมหน่อยนะคะ รอค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ จะได้เห็นหน้าเด็กๆด้วย สวัสดีค่ะ